มาตรา สี่สิบ กรณีสงเคราะห์บุตร ผู้ประกันตนทางเลือกที่ สาม จ่าย สามร้อย บาทต่อเดือน เงื่อนไขการเกิดสิทธิประโยชน์มีดังนี้นะคะ หนึ่ง มีสถานะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และจ่ายเงินสมทบมาแล้ว ยี่สิบสี่ ใน สามสิบหก เดือน สอง ขณะรับเงินสงเคราะห์บุตร ต้องส่งเงินสมทบทุกเดือน สาม มีบุตรชอบด้วยกฎหมาย อายุไม่เกิน หก ขวบ ซึ่งไม่รวมถึงบุตรบุญธรรม หรือบุตรซึ่งได้ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของผู้อื่นนะคะ บุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย หนึ่ง บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรส ให้ถือเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของมารดา สอง บิดามารดาได้สมรสกันในภายหลัง สาม บิดาได้จดทะเบียนว่าเป็นบุตร สี่ ศาลพิพากษาว่าเป็นบุตร ลักษณะข้างต้นที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ถือเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย
จำนวนเงินสงเคราะห์บุตรที่จะได้รับคือ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน คราวละไม่เกิน สอง คนนะคะ หลักฐานประกอบการยื่นกรณีสงเคราะห์บุตรมาตรา สี่สิบ กรณีผู้ประกันตนหญิง มีเอกสารดังต่อไปนี้ค่ะ แบบฟอร์มสบส สองขีดศูนย์หนึ่งทับมสี่สิบ บัตรประจำตัวประชาชน สำเนาสูติบัตรของบุตร และสำเนาสมุดบัญชีธนาคารค่ะ กรณีผู้ประกันตนชาย มีเอกสารดังต่อไปนี้ แบบฟอร์มสบส สองขีดศูนย์หนึ่งทับมสี่สิบ บัตรประจำตัวประชาชน สำเนาสูติบัตรของบุตร สำเนาสมุดบัญชีธนาคาร และหลักฐานที่ระบุว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย เช่น ใบทะเบียนสมรสค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หรือ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง หก ได้เลยนะคะ